สวัสดีครับ ผมแกมปากเกตกลับมาอยู่กันอีกครั้งนะครับในเกม a three Still Alive วันนี้ผมจะมาฉลองให้กับตัวเองที่เพิ่งเลเวล หนึ่งร้อยสี่สิบ ไปหมาดๆเลยนะครับ โดยที่ตามหลังคนอื่นเยอะพอสมควร บางคนก็เลเวล หนึ่งร้อยสี่สิบ กันไปนานแล้ว ด้วยการที่ผมจะมาเปิดกล่องเพื่อสุ่มหาของเลเวล หนึ่งร้อยสี่สิบ ระดับตำนานที่เป็นดาวนะครับ จริงๆแล้วอ่ะในในระหว่างที่ผมฟาร์มไปอ่ะมันก็มี drop ของมาบ้างแหละ แต่ว่ามันเป็นของที่มีแค่รูเดียว ผมอยากได้ของสามรูไง จะได้ใส่หินได้หลายๆเม็ดครับผม ซึ่งผมก็ได้ไปซื้อกล่องสุ่มมาเรียบร้อยละ ยี่สิบห้ากล่องจำนวน ห้าพัน เพชร เดี๋ยวเรามาค่อยๆเปิดดูทีละกล่องว่าจะได้ของที่ต้องการไหมนะครับ โอเค ไปเริ่มเลย อย่างแรกนะครับ เราก็ต้องเข้ามาที่หน้ากระเป๋าก่อน แล้วก็ไปที่จุดสามจุดครับ แล้วก็ขอเลื่อนหากล่องแป๊บนึงนะ อ่านี่ กล่องหน้าตามจะเป็นแบบนี้นะ กล่องอุปกรณ์เซตตำนานถึงตำนานดาว เลเวล หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับผม ผมซื้อมาละ ยี่สิบห้ากล่องก็ ห้าพัน เพชร ห้าพัน เพชรเป็นเพชรขาว สี่พันแปดร้อย แล้วก็เพชรฟ้า สองร้อย นะ มันมีเพชรฟ้าที่ซื้อได้ อ่า วันละครั้งอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันดูเลยว่า เปิด ยี่สิบห้ากล่องจะได้ของที่ต้องการสักกล่องไหมครับผม ไปเลยครั้งที่หนึ่ง ได้อะไร ลุ้น ได้เซตธรรมดา เดี๋ยวขอ ขอใช้ เปิดต่อเนื่องเลยนะ ได้รัวๆไป หรือว่ากดเองมันจะรัวกว่าวะ ที่สองไม่ได้ เฮ้ย ได้ ทีนี้สามมาเป็นรองเท้าครับ เดี๋ยวเราไปส่องกัน แล้วก็ชิ้นที่สี่ ไอ้ชิ้นที่สี่ได้เป็นกางเกง ต่อไปชิ้นที่ห้า ไม่ได้ ชิ้นที่หก เป็นเซตธรรมดา ชิ้นที่เจ็ด ก็เป็นเซตธรรมดา ชิ้นที่แปด ก็เป็นเซตธรรมดา ขอตำนานดาวหน่อยพวก ชิ้นที่เก้า ก็เป็นเซตธรรมดา ต่อมาชิ้นที่สิบครับ สิบเอ็ด ไม่ สิบสอง ไป รัวเลยกัน สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เฮ้ย มันจะไม่ออกจริงเหรอวะ เดี๋ยว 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 เราต้องเปลี่ยนสูตรใหม่ เราต้อง ต้องทำไงดี ต้องไปรับพรพระอีกไหมเนี่ย ไม่ ไม่ต้องแล้วมั้ง เดี๋ยว กดใหม่ เรากดใหม่ เราเหลือกี่กล่อง เราเหลือสิบกล่องใช่ไหม เราออกเข้าหน้านี้ใหม่ เพื่อให้มัน รีเซ็ตดวงก่อน ตอนนี้ดวงเราอาจจะไม่ดี กดเข้ากดออกบ่อยๆ ฟาดเลยไหม สิบที จัดไป สิบทีรวด มับเข้าให้ เอากระตุกกระตุกเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ ฮึบเอาเว้ยเฮ้ย ได้ตำนานดาวมากี่อันเนี่ยหนึ่งสองสาม สี่ สี่ชิ้น ก็ โอเคอยู่นะ ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอเคเดี๋ยวต่อไปเรามาส่องกันดูว่าได้อะไรมั่ง มีอาวุธมาไหม ไม่มี ไม่เป็นไรอาวุธผมได้สามดาวอยู่แล้วเนาะอันนี้ผมลดเลเวลมา เครื่องป้องกันได้อะไรมาบ้างนี่เลยอันแรกเป็นอะไรเนี่ย กางเกง อ้าวไม่ใช่ ต้องดูของส่องนี่หว่า ไหนไหนของส่องผมอยู่ไหน นี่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 อะไรอะเสื้อเอาเสื้อผมได้แล้วอะ ดูเดียวเดี๋ยวขอส่องต่อ เสื้ออยู่ไหนเสื้ออยู่ไหน นี่ใช่ไหม นี่กางเกง ส่องต่อไป เฮ้ย ได้แค่รูเดียว คนอะไรดวงจะไม่ดีขนาดนั้น ไหนอยู่ไหนวะไปไหนละของเลเวลร้อยสี่สิบเนี่ยมันตกไปข้างล่างเหรอ นะนี่ดูหมวกก่อนก็ได้ ก็ยังรูเดียวอยู่ เออไหนของเลเวลร้อยสี่สิบอยู่ไหนหาไม่เจอ ให้มันเรียงตามเลเวลแล้วกัน ระดับปะวะ ตืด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 อยู่ไหนอะ ของเลเวลร้อยสี่สิบที่ต้องส่อง นี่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 อ่ะมีรองเท้าด้วยเอา ส่องไปส่องไปขอสามรู ได้ไหมรูเดียว อีกข้างขอสามรูนะ ก็ยังรูเดียวอยู่ มามาดูถุงมือ อีกสองข้าง ส่องไป กี่รูเนี่ย ก็ยังรูเดียวอยู่ ถุงมืออีกข้างหนึ่ง สามรูอืม มาแล้วสามรูสามรูโอเคอย่างนี้ค่อยคุ้มหน่อย โอเคเนี่ยนอนหลับละคืนนี้ อย่างนี้ต้องล็อกเลยเดี๋ยวเผลอย่อยหรือเผลอขายไป โอเค โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ส่วน rate ในการออกของตำนานดาวเลเวลร้อยสี่สิบเนี่ยก็ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่นะผมว่าครึ่งครึ่งมีโอกาสครึ่งครึ่งแต่ว่า rate ในการ ส่องแว่นขยายเนี่ย ให้มันออกสามรูเนี่ยอันนี้อันนี้ค่อนข้างน่ากลัวเพราะเท่าที่ดูเท่าที่ดูจากของผมนะผมเปิดไปยี่สิบห้ากล่องออกมาแค่อย่างเดียวที่เป็นสามรูสองรูยังไม่ค่อยออกเลยส่วนใหญ่จะออกหนึ่งรูซะมากกว่า นะครับก็ใครอยากลองสุ่มหรือใครคิดว่าตัวเองดวงดีก็ลองดูก็ได้นะครับแล้วเดี๋ยวยังไงกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ